สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวกัญญาณัฐ สวนอินทร์เลขที่1ค่ะ อยู่แผนกวิชาการโรงแรมและการท่องเที่ยวค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวอลิสรา สมนรินทร์ค่ะ เลขที่ 21 ค่ะ อยู่ชั้นปวช 2 จรรยาบรรณของพนักงานโรงแรมนะคะ 1. ความซื่อสัตย์ต่อตนเองและผู้อื่น 2. ความจงรักภักดีต่ออาชีพการงาน 3. ความเสียสละต่อส่วนรวม 4. ความปรารถนาดีต่อผู้อื่นต่อหน้าและลับหลัง 5. ความสามัคคีต่อเพื่อนร่วมงาน 6. ความเห็นใจต่อเพื่อนร่วมงานและการให้อภัย 7. ความเมตตาและกรุณา 8. การยอมรับความคิดเห็นของผู้อื่น 9. มีหน้าที่รับผิดชอบต่อการงาน
วันนี้ดิฉันจะมาพูดเรื่องการทำงานอย่างมีคุณค่าของพนักงานโรงแรมค่ะ 1. สร้างความประทับใจครั้งแรกต่อแขกทุกคน 2. เสนอความช่วยเหลือก่อนที่แขกจะร้องขอ 3. ให้ความช่วยเหลือแขกตามที่ต้องการ 4. ปฏิบัติหน้าที่ด้วยความเต็มใจ 5. มีความคิดที่ดีในการแก้ปัญหาเกี่ยวกับแขก